นี่คือคำโกหกอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ คำว่าฉันโอเค คุณเคยเจอสถานการณ์นี้ไหมครับว่ามีคนถามคุณว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างช่วงนี้ คุณแบกอะไรบางอย่างที่หนักที่ทำให้คุณรู้สึกดาว แต่คุณก็กัดฟันตอบว่าก็ดีนะช่วงนี้ฉันโอเคทั้งที่จริงๆแล้วคุณไม่โอเคสักนิดเลยนะครับและสาเหตุคืออะไรรู้ไหมครับคือเราอยากให้คนอื่นคิดว่าเราเข้มแข็งทั้งที่จริงๆแล้วเรามีโมเมนต์ที่เราโคตรดาวและเราโคตรอ่อนแอเลยและหลายคนปกปิดความอ่อนแอด้วยคำโกหก และรากของการโกหกคืออะไรรู้ไหมครับคือความอายและความกลัวความคิดเห็นคนอื่น ความอายในสิ่งที่เราเป็น และเรากลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา ผมจำได้นะครับคือตอนผมเด็กฐานะบ้านผมอะไม่ค่อยดีเลยพ่อแม่ผมทำงานด้านการกุศลแล้วครอบครัวผมไม่ค่อยมีเงินแต่ผมได้ทุนไปเข้าในโรงเรียนที่ฐานะคนอื่นอะค่อนข้างดีโรงเรียนที่ค่อนข้างดูโอเคเลยอะเป็นโรงเรียน2ภาษา แล้วทุกๆวันนะครับที่ผมไปโรงเรียนพ่อผมจะขับรถคันหนึ่งที่สีแดงแล้วเก่ามากๆคือดูแย่มากๆอะแต่ว่าพ่อผมก็ขับรถคันนี้เพราะว่ามีคนคนหนึ่งให้พ่อผมมาฟรีแล้วบ้านผมไม่มีเงินตอนนั้น แล้วผมก็จะปกปิดตลอดเวลาว่าผมนั่งรถคันนี้ ก่อนผมไปโรงเรียนนะครับผมจะตื่นเช้ากว่าคนอื่นผมจะตื่นแบบตี 5เลยอะเพื่อให้ถึงโรงเรียนเร็วเพราะว่าถ้าผมถึงโรงเรียนเร็ว ไม่มีใครจะรู้ว่าผมนั่งรถคันเก่าๆคันนี้ไปโรงเรียนได้ หลังเลิกเรียนผมจะรีบหยิบกระเป๋าผมออกมาจากห้องแล้วก็รีบไปขึ้นรถเลยนะครับแล้วก็ออกจากโรงเรียนเพราะว่าผมไม่อยากให้ใครเห็นผมนั่งรถคันนี้ออกจากโรงเรียน ผมอายในฐานะบ้านผมและผมกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับผม คุณรู้ไหมครับว่าคนหลายคนโกหกเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมจะอ่านลิสต์ให้ฟังเลยนะครับ ข้อ 1 อายุ คนที่เด็กจะโกหกว่าเราแก่กว่าที่เราเป็น แต่ถ้าเราแก่และเราอยากให้คนอื่นคิดว่าเราเด็กแล้วก็จะโกหกเกี่ยวกับอายุเราว่าน้อยกว่าที่เราเป็น ข้อ 2 สถานะความสัมพันธ์หรือจำนวนคู่นอน เราไม่อยากให้ใครคิดว่าเราโสดเพราะเรามองว่าความโสดเป็นสิ่งที่แย่มันแปลว่าไม่มีใครสนใจในตัวเราเลยหรือเราอาจจะโม้ว่าเรานอนกับผู้ชายหรือผู้หญิงมากจำนวนมากกว่าที่มันเป็นจริงอะซึ่งผมเห็นในตัวผู้ชายคนหลายคนมาก บอกว่าตัวเองนอนกับผู้หญิงเป็นสิบๆทั้งที่อาจจะคนสองคนเองเพราะว่าเราอายในความเป็นจริงนะครับข้อ 3 เสื้อผ้าปลอมปรอด้าหลุยส์วิตองเราห้อยเราสะพายเราใส่เข็มขัดเป็นของปลอมแต่เราหลอกคนอื่นว่าเป็นของจริงเพราะเราอยากให้คนอื่นคิดว่าเรารวยหรือมีมากกว่าที่เราเป็นนะครับ ข้อ 4 เรื่องการเงินหรือเงินเดือน บอกเพื่อนว่าเงินเดือน 20,000 ทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะเป็น 15,000 บอกเพื่อนเรามีเงินเป็นแสนๆทั้งที่เรามีเงินเป็นหมื่นๆคนหลายคนโกหกว่าเรามีมากกว่าที่เรามีเราเป็นมากกว่าที่เราเป็นเพราะว่าเราอยากให้คนอื่นมองเราดูสูงผ่านสถานะการเงินของเรา มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับแรปเปอร์คนหนึ่งครับชื่อบาวาวเป็นแรปเปอร์ชื่อดังคนหนึ่งของประเทศอเมริกานะครับแกอัพภาพภาพหนึ่งลง Instagram ของแก เป็นภาพเหมือนสนามบินส่วนตัวแล้วมันมีทางเดินที่กำลังจะขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแล้วแกก็ขึ้นแคปชั่นว่าโอ้ยทำไมชีวิตฉันมันดีอย่างนี้ทำไมไลฟ์สไตล์ฉันมัน cool อย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากแกอัพภาพนี้ลง Instagram สักพัก มีคนคนหนึ่งเจอแกนั่งเครื่องบินชั้นประหยัด แล้วคนคนนั้น ก็ถ่ายรูปแกลงโซเชียลแล้วก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมมึงโกหกทำไมมึงสร้างภาพอย่างนี้แล้วโลกอินเทอร์เน็ตก็ search หาภาพที่แกอัพลง Instagram ส่วนตัวของแก แล้วปรากฏว่าเป็นภาพจาก Shutterstock ที่แกโหลดมาแล้วใส่ฟิลเตอร์ แล้วพอบาวาวรู้นะครับว่าตัวเองถูกจับได้แกก็ลบโพสต์นั้นโดยทันทีนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเคสหนึ่งนะครับที่แสดงให้เราเห็นว่าเฮ้ย คนเราอ่ะมันต้องการความยอมรับหรือต้องการความคิดเห็นคนอื่นหรือต้องการให้คนอื่นมองเราสูงกว่าความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ผลกระทบคืออะไรบ้างรู้ไหมครับ 1. เราจะใช้เงินเกินตัวนะครับหลายคนนี่เข้าขั้นแบบเป็นหนี้เลยนะครับคือขับรถสปอร์ตแพงๆเพื่อสร้างภาพว่าตัวเองสำเร็จหรือรวยหรือบางคนจะลงทุนซื้อกู้บ้านหลังใหญ่ทั้งที่ตัวเองไม่มีเงินเพื่อสร้างภาพว่าตัวเอง success นะครับหรือว่าใส่เสื้อผ้าแพงๆซื้อแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนนะครับเข้าขั้นว่าทำให้ตัวเองเป็นหนี้หลายหมื่นหลายแสนหลายล้านเพื่อที่จะสร้างภาพว่าตัวเอง success ว่าตัวเองมีเงินว่าตัวเองรวยผลกระทบอย่างที่2คืออะไรรู้ไหมครับคนที่ต้องโกหกซ้ำไปซ้ำมาทั้งเรื่องอายุทั้งเรื่องความสัมพันธ์ทั้งเรื่องคู่นอนทั้งเรื่องสถานะต่างๆทำให้เราไม่รู้จักตัวเราเองหัวข้อคอร์สสัมมนาที่ขายดีอันดับ2ของโลกคืออะไรรู้ไหมครับคือคอร์สขายดีอันดับ1คือเรื่องการเงินครับแต่คอร์สขายดีอันดับ2ของสัมมนาที่คนหิวทั่วโลกคือค้นหาตัวเองค้นหา passion ตัวเองรู้จักตัวเอง คนหลายคนโกหกคนอื่น จนเราไม่รู้จักตัวเราเองแล้ว และผลกระทบอย่างที่3นะครับสำหรับผมนะคือร้ายแรงที่สุดแล้ว การที่เราใช้ชีวิตผ่านคำโกหกเหล่านี้ เป็นการที่เราไม่รักไม่เคารพและไม่ให้เกียรติตัวเราเอง ถ้าเราต้องพูดเท็จเพื่อให้คนอื่นเห็นชอบหรือยอมรับในตัวเราเรากำลังสื่อสารอะไรกับตัวเราเองรู้ไหมครับทุกๆครั้งที่เราโกหก เรากำลังบอกตัวเราเองว่า ฉันดีไม่พอ แล้วมันทำลายความมั่นใจในตัวเราเองอะแล้วเราก็สงสัยว่าทำไมคนหลายคนในสังคมไม่มั่นใจนะครับ แล้วผมอยากจะบอกว่านี่เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักอย่างหนึ่งเลยนะครับ แล้วนี่คือวิธีแก้เลยนะครับ เราต้องจริงใจกับตัวเอง เราต้อง honest กับตัวเองมากๆอะว่าเราแสวงหาความเห็นความชอบหรือการยอมรับ จนเราสร้างภาพหรือพูดเท็จตรงไหนบ้างไหม ถ้าเรามีความคิดเห็นประมาณว่า ฉันจะขับรถสปอร์ตเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวฉัน ฉันจะรวย เพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวฉัน ฉันจะถ่ายรูปนี้ลงในโซเชียล และทุกครั้งที่ถ่ายลง เราจดจ่อที่ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์อยู่ตลอดเวลา และยอดไลค์กับยอดคอมเมนต์นั้นน่ะทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลย ผมบอกให้นะครับ คุณกำลังเอาความมั่นใจคุณจากความชอบและความเห็นของคนอื่น ซึ่งถ้าคุณอยากเป็นอิสระอย่างแท้จริงอ่ะคุณต้องฆ่าส่วนนี้ให้ตาย พอเรารู้ตัวแล้ว ก็จับตัวเราเองก็หยุดพูด ถ้าเรารู้ตัวว่าเมื่อไหร่เราจะพูดแล้วเราจะโกหก เราจะพูดในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นหุบปากตัวเองเลย ผมก็ต้องทำผมก็ต้องทำ และอย่างที่สามฝึกพูดสิ่งที่เราพยายามปกปิด ไม่ได้บอกว่าต้องพูดกับทุกคนใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราพูดกับทุกคน หลายคนก็จะด่าเราอะแต่วันวันหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถยอมรับตัวตนของเราได้อย่างแท้จริงอะโดยไม่มีอะไรต้องปกปิด โดยไม่มีความอับอาย โดยที่ว่าความคิดเห็นคนอื่นอะทำอะไรเราไม่ได้ วันนั้นอะเราจะมีอิสระอย่างแท้จริง คือผมทำรายการหนึ่งเมื่อปีที่แล้วชื่อ Open Space แล้วผมก็พูดเรื่องพวกนี้เรื่องที่ผมพยายามปกปิดมาตลอดหลายปี เช่นผมเคยนอกใจแฟน ผมเคยติดหนังโป๊ผมเคยหลงทางตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย และเหตุผลคืออะไรไหมครับที่ผมทำรายการ Open Space เป็นเพราะว่าผมอยากหลุดการที่ผมแสวงหาการยอมรับจากคนอื่น แล้วพอผมยิ่งพูดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ผมเป็นอิสระมากขึ้น เพราะว่าผมไม่อายในคนที่ผมเป็น ผมไม่อายในอดีตของผม ผมรักและยอมรับในตัวเองอย่างแท้จริงนะครับ และสำหรับคนที่ติดกับดักนี้นะครับ และอยากจะหลุดนะครับ ผมอยากจะให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ